ก็เลยไม่ค่อยอ้วน เชิญเชิญท่านจำนง และท่านที่ปรึกษา อยู่ไหม สองกันชวน ท่าน สมศักดิ์กับท่านสุรพล ทีมนโยบาย ไม่ไม่นอนเยอะก็เลยไม่อ้วนเชิญเชิญครับ เชิญท่านเลขาครับ <laughs> ครับ มาถ้านอนเยอะแล้วอ้วน พี่ก็เลยไม่โดยธรรมชาติมันนอนน้อยอยู่ก็เลยช่วยได้ไม่อ้วน ครับโอเคนะครับ วันนี้ก็เป็นการประชุมสภากลาโหม นอกสถานที่ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรก เหตุที่ออกมาประชุมก็คือ เราก็พูดคุยกันว่า ทีม บริหารนโยบายทั้งหมดเนี่ย เราน่าจะถือโอกาสไปเยี่ยมเยือน ในเหล่าทัพ หรือลงไปถึงหน่วยได้ถ้าเป็นไปได้ แต่ว่าถ้าเวลามันไม่เอื้อขนาดนั้นก็เอาสักสักเหล่าทัพ เพราะนั้นครั้นจะมานั่งทานข้าวกันเปล่าๆ ก็เลยเอาโอกาสมาประชุมสภากลาโหม เพราะนั้นคิวแรก คิวแรกก็เลยเป็นทัพไทย นะทัพไทยมีความพร้อม ก็เลยทัพไทย วันนี้เป็นคิวแรกต่อไปก็จะเวียนไป ก็ยังไม่ได้ระบุว่าจะเป็นกองทัพไหนแต่ว่าคราวหน้าก็จะเป็น นอกจากนอกกระทรวงกลาโหมเหมือนกัน นะนอกสำนักปลัด นะอันนี้คือมาวันนี้ เรื่องที่พูดคุยกันวันนี้ ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับระเบียบในการ กำหนดตำแหน่ง แล้วก็คุณสมบัติตำแหน่งข้าราชการพลเรือน ในกระทรวงกลาโหม ที่ผมเคยพูดไปในสภาทีหนึ่งว่า ต่อไปนี้เนี่ยในกระทรวงกลาโหม อาจจะไม่ได้มีสีเขียวอย่างเดียว มีสีกากีด้วย นั่นก็หมายความว่าจะมีข้าราชการหลายตำแหน่ง ที่ไม่ได้ ต้องต้องมียศ แล้วไม่ต้องอยู่ในระเบียบหรือแท่งเดียวกับทางทหาร เหล่านั้นก็จะเป็นข้าราชการพลเรือน ซึ่งอันนี้เป็นไปตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของกระทรวงกลาโหม แล้วก็ย่อยมาเป็นพระราชกฤษฎีกาแล้ววันนี้ก็มาเป็นระเบียบรายละเอียดที่ปฏิบัติ ซึ่งวันนี้สภาก็เห็นชอบ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยต่อไปนี้ก็จะเริ่ม การเริ่มก็คือ มันก็จะดำเนินการไปขั้นตอนโดยที่ไม่มีผลกระทบต่อขวัญกำลังใจก็คือณวาระแรกเริ่มเนี่ย หลายตำแหน่ง แม้จะกำหนดไว้ว่าเป็นข้าราชการพลเรือน แต่ณขณะนี้ยังเป็นข้าราชการทหารอยู่ยังมียศอยู่ เราก็จะไม่ปรับเปลี่ยนเสียทีเดียว ทางหนึ่งก็คืออาจจะให้เจ้าตัวเลือก ที่จะไปสู่ ข้าราชการใหม่หรือจะอยู่เดิม ก็เหมือนอันนี้ก็เป็นเหมือนกับหลายๆกระทรวงที่เขาทำกัน ถ้ารวมทั้งมหาวิทยาลัยที่เคยออกนอกระบบก็จะให้เลือก แต่เมื่อเลือกแล้ว แต่ถ้าเป็นการเกษียณแล้วเนี่ย พอจะบรรจุใหม่ทีนี้ก็จะบรรจุในตำแหน่งข้าราชการพลเรือนเลย หรือวันนี้ก็อาจจะมีเร็วๆนี้นี่ก็จะมี ตำแหน่งที่บรรจุใหม่อยู่ในสำนักงานปลัด ก็จะเป็น บรรจุในตำแหน่งข้าราชการพลเรือนเลย การนำร่องเลยเนี่ยจะเริ่มใช้ที่สำนักงานปลัดก่อน เมื่อสำนักงานปลัดทำไปแล้วนี่เหล่าทัพอื่นก็กำลัง เตรียมอยู่ที่จะ ปรับเข้าสู่ข้าราชการแบบสองประเภท นะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ ได้ มีมติในวันนี้ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของการ ตั้งข้อสังเกตหรือเตรียมตัวในการชี้แจงงบประมาณ ชี้แจงงบประมาณ เรื่องของภารกิจของกองทัพ ที่ไปทำหลายเรื่องมาก็มารายงานแล้วก็มีข้อสังเกตกัน นะเช่นเรื่องของการไปช่วยอุทกภัย ภาคใต้เช่นวันนี้เดือนหน้านี่กำลังจะทำสงครามกับ พี เอ็ม สองจุดห้า ไฟป่า เรื่องนี้ก็มาพูดคุยกันแล้วก็เติมเต็มให้กัน นะครับ นอกนั้นก็เป็นเรื่องทั่วไป
แล้วท่านครับเรื่อง ลดกำลังพลโดยเฉพาะตำแหน่งนายพลเนี่ยได้มีการพูดคุยกันไหมครับเพราะว่าเห็นว่าจะลดลงจำนวนเป็นร้อยคน
ก็ไม่ได้พูดคุยกันอีกเพราะว่า แผนการลดที่กองทัพเขาทำไว้ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่ ก็จะมีเรื่องใหม่ ที่จะเข้ามาก็คือมาตรการเสริมเช่นเรื่องจะทำ early retire เช่นเรื่องของการ จูงใจด้วยเรื่องอื่นเนี่ยซึ่งอันนี้การทำเรื่อง early retire เนี่ยยังไม่เสร็จ ก็คิดว่าในการประชุมคราวหน้าก็อาจจะทำเสร็จแล้วก็อาจจะเสนอ
รัฐมนตรีคะที่บอกข้าราชการพลเรือนน่ะเราจะเริ่มรับจากสายงานด้านไหนก่อนนะด้านอ่าสารบรรณ
สารบัญ
การเมืองแพทย์
ใช่ใช่ สารบัญเช่นสายการข่าว พวกนี้นะฮะหรือสายสาธารณสุข ที่เป็นแพทย์พยาบาลพวกนี้นะครับแต่เหล่านี้ก็หมายอย่างที่บอกไม่กระทบกับคนเดิม
ไม่ใช่สายกำลังรบสาย
นะ อ๋อไม่กำลังรบไม่อยู่แล้ว กำลังรบก็ก็ต้องมีสายบังคับบัญชาเขาก็ต้องมียศ ถูกไหมฮะแต่ว่า สายทั่วไปสายงานธุรการ นะไอ้พวกนี้ที่จะเริ่ม
ท่านท่านค่ะแต่เราดูว่าเรากำลังจะลดกำลังพลแต่ว่าโอเคว่าเขาไม่มียศก็จริงแต่มันเป็นเหมือนกับการไปเพิ่มกำลังพลให้กับกองทัพอีกหรือเปล่า
เอ่อเรื่องจำนวน เราก็คงจะต้องถือโอกาส กำกับควบคุมให้มันลดลงแต่ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ข้าราชการเหล่านี้เนี่ย ต้นทุนในการที่ต้อง ผลิต reskill upskill เขานี่มันต่ำกว่า ถ้าเราเอาเขามาเป็นทหารนี่มันจะมีต้นทุนเรื่องงบประมาณที่จะต้องลงทุนกับคนเหล่านี้สูงเพราะนั้นมันจะมีผลต่อการประหยัดงบประมาณลงอยู่
ก็คือได้คนได้คนเพิ่มมาแต่ว่าประหยัดงบลงไปด้วย skill ที่เขามี
ครับครับครับ
ส่วนสิทธิสวัสดิการก็เท่ากับทหารที่มียศเลย
เอ่อก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละแต่ว่าการลงทุนต่อคนเนี่ย จะน้อยกว่า
แสดงว่าปีหน้านี่ในเรื่องงบประมาณของกำลังพลเราจะได้เห็นเป็นรูปธรรม ไหมคะว่ามันจะมีอัตราลดลงเพราะว่าปีนี้มันจะเพิ่ม
ก็เริ่มเห็นปีหน้าก็จะเริ่มเห็นนะเริ่มเห็นแต่ว่าก็อย่างที่ผมพูดในสภาแหละว่ามันก็จะค่อยเป็นไปตาม ขั้นตอนของมันเพื่อให้กองทัพยังแข็งแรงอยู่ยังมีขวัญกำลังใจอยู่ เพราะขวัญสำคัญ เสือกลายเป็นแมวได้ถ้าขาดขวัญ มีอีกไหมฮะ
ท่านท่านสุทินค่ะขออัปเดตเรื่องเรือดำน้ำนิดนึงค่ะตอนนี้ท่านได้อ่านเอกสารของอัยการสูงสุดหรือยังคะ
ผมก็อ่านนะอ่าน ก็เพิ่งได้รับมาแล้วก็จะต้องหารือกันเร็วๆนี้แหละ ก็จะเชิญพวกเกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางกองทัพเรือก็มาหารือกับฝ่ายนโยบาย กับฝ่าย ทางฝ่ายกฎหมาย ก็จะคุยกันว่าจะหาข้อสรุปอย่างไร แต่ว่าเท่าที่ เราอ่านดูก็คือท้ายก็ต้องจบที่ครม.